กันมันจะส่งให้คุณครูไหมล่ะ
พออูภูผออาผาภูผา พออูภูผออาผามออีมี พออพอไม้ เอกพ่อ ภูผามีพ่อ พออูภูผออาผามออีมีมอแอแมไม้เอกแม่ ภูผามีแม่ พออูภู พออพอไม้ เอกพ่อฮอ ฮอไอไฮไม่โทให้พออูภูผออาผามออามาหออาหาพ่อให้ ภูผามาหา พอ พออพอไม่ เอกพ่อฮอไอไฮไม่โทให้บ พออูภูผออาผาดออูดูลอแอแลดูแลบอไอใบบอโอกอโบ ใบโบ พ่อให้ภูผาดูแลใบโบ พออพอไหม ไม่เอกพ่อฮอไอไฮไม่โทให้ พออูภูผออาผาภูผาดออูดูลอแอแดดูแล บอไอใบบออัวบัวใบบัว พ่อให้ภูผา ดูแลใบบัว